คลิปนี้อัญญาต้องได้รับบทเรียนอย่างสาสม ทุกคนต้องดู ถ้าทุกคนมีเพื่อนเหมือนเจ๊ปานที่ชอบพูดแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งทุกคนจะทำเหมือนเจ๊ปานหรือไม่ ดูสิ นัดอัญญาบ่ายโมง นี่บ่ายสามแล้ว นางยังไม่มา ฉันร้อนจนจะเป็นลาเต้อยู่แล้วเนี่ย ดีนะ วันนี้ตบบีโคโค่มา ครั้งเดียวอยู่ตลอดวัน เนื้อคุมมันอย่างดีฮะอะไรนะ พวกมึงไม่เชื่อ นี่แชทอัญญาดูไว้ซะ รอแป๊บ บ้านมาอยู่เชียงใหม่เลยจ้ะนี่ร้านก็อยู่เชียงรายค่ะ ใช้เวลาเดินทางสามชั่วโมงขอโทษนะ ร้านอยู่เชียงรายในเมืองจ้ะ
เจ๊รอนานหรือเปล่าเนี่ยรีบสุดๆเลย
แหมอีดอกกูต้องเดินทางจากสุไหงปาดีมานราธิวาสจากนราธิวาสมายะลาจากยะลามาเชียงใหม่จากเชียงใหม่มาเชียงรายนะคะอีดอก
ไม่โกรธนะจ๊ะแวะไปซื้อ cushion ตัวโปรดมาให้จ้า
ก็แน่นอนอยู่แล้วบีโคโค่ cushion ไฮยาตัวนี้ สูตรใหม่คุมมันปกปิดอยู่นาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตบทีเดียวอยู่ตลอดวันจ้า คลิปต่อไปเจ๊จะไม่ทน เพื่อนแบบนี้จะโดนอะไรต้องดู